อันนี้คือข้อมูลที่แบบเป็นข้อมูลที่ดีมากต้องบอกแบบนี้ว่า
นะคะตัวนี้นะคะมีงานวิจัยของ Journal ปี 2020 นะ A คือ aging ทำให้แก่ทำให้แก่ใช่ค่ะ
มันมีเหตุผลนี่เอง
Skinmom รายการที่จะพาแม่ๆย้อนวัยผิวให้กลับมาสวยอีกครั้ง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผิวแม่ต้องสวยครับเป็นรายการที่จะพาคุณแม่กลับไปย้อนวัยผิวอีกครั้งหนึ่งครับแล้ววันนี้มีคำถามคลาสสิกมากเลย อยู่บ้านต้องทาครีมกันแดดไหม
คำตอบคือ ตึ๊ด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 ต้องทาค่ะ
อ้าวทำไมต้องทาน้ำเนื้อหรือบ้าน
เพราะว่าจริงๆแล้วว่าแสงแดดมันไม่ได้มาจากแสงแดดกลางวันที่เราไปออกข้างนอกอย่างเดียวนะคะ มันยังสามารถทะลุอย่างเงี้ยเป็นกระจกอย่างเงี้ยก็สามารถทะลุชั้นกระจกมาได้ แล้วไอ้ที่ทะลุอะคือ UVA A คือ aging ทำให้แก่นั่นเองค่ะ สามารถทะลุถึงชั้นผิวชั้นที่2ของเราได้เลยนะ อันนี้อันตรายมากและมีกว่า
อืม
80% ในแสงแดดนะคะ แล้วนอกนั้นยังไม่พอนะคะยังมีแสงของฟลูออเรสเซนต์นะคะ หลอดไฟเนี่ยหลอดไฟบ้านเรานะ แล้วก็จอมือถือที่เราดู หรือว่าจอทีวีแสงสีฟ้านั่นเองนะคะ
อ๋อ
ตัวนี้นะคะมีงานวิจัยของ Journal ปี 2020 นะ ระบุว่าแสงสีฟ้านะคะที่อยู่หน้าจอมือถือเราเนี่ยยังไปกระตุ้นการสร้างเม็ดสีเมลานินในชั้นผิวนะคะ ซึ่งเทียบเท่ากับแสง
อืม
UVA ที่อยู่ในแสงแดดเลยนะ
คือจะบอกว่าเราอยู่บ้านแล้วก็ไม่ปลอดภัยต้องบอกแบบนี้ <laughs> อืม
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็งานวิจัยยืนยันด้วยนะว่าเมื่อเราอายุ 60 ปีขึ้นเนี่ยแล้วผิวเราบางอยู่แล้วเนี่ยมันเกิดฝ้าเกิดกระได้ง่ายมากๆเลยค่ะ
อันนี้คือข้อมูลที่แบบเป็นข้อมูลที่ดีมากต้องบอกแบบนี้ว่าแม่ๆหลายคนหรือตัวผมเองอาจจะแบบว่าไม่รู้เลยว่าไอ้แสงที่มาจากเขาเรียกว่าแสงมาจากมือถือมันอันตรายเทียบเท่ากับแสงที่อยู่ข้างนอกหรือแสงแดดได้เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะถ้าสังเกตดูดีลองสังเกตดูดีตัวผมเองจากประสบการณ์เองรู้สึกว่าตอนที่อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็จ้องมือถือตลอดเวลาเอ๊ะเริ่มเป็นฝ้าจุดๆเนาะอ๋อมันมีเหตุผลนี่เองใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เหตุผลเลยเหตุผลหลักเลยว่าฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเลือกครีมกันแดดแล้วใช่ไหมคะทาครีมกันแดดแม้แต่อยู่ในบ้านนะแต่ถ้าเลือกครีมกันแดดแล้วรู้สึกเฮ้ยทำไมแบบไม่ชอบทาเพราะมันเหนอะหนะผิวหน้านะคะให้เลือกเนื้อเจลหรือว่าเนื้อน้ำเดี๋ยวนี้มีให้เลือกเยอะให้เหมาะกับผิวตัวเองอันนี้จะไม่เหนอะหนะจะบางแล้วก็คือแบบอยู่แบบสบายผิวแน่นอนนะคะแล้วก็ให้เลือก
อืม อืม
SPF PA 50บวกบวกไปเลยนะคะไม่ต้องใช้30แล้วเพราะว่าแดดบ้านเรามันแรงมากจริงๆ
อืม ถ้าสมมุติว่าเราแบบไม่ได้ออกไปไหนเลยเราต้องใช้ค่า PS เท่าไหร่
ก็ยังแนะนำ50อยู่ดีจริงๆถ้าเราซื้อเราก็ซื้อตัวเดียวมาจบเลยใช่ไหม่ซื้อ50มาเลยแล้วก็ใช้ได้ทั้ง
อืม อา
indoor ใช้ได้ทั้ง outdoor ข้างในข้างนอกบ้านคือจบที่ตัวเดียวได้เลยแต่อย่าลืมทาเซรั่มก่อน
อื ม อืม
<laughs> ใช่
tie-in นิดนึงนะครับทาเซรั่มแล้วก็ต่อไปก็ step ต่อไปคือการทาครีมกันแดดใช่ไหมครับอืมโอเคครับ
ใช่ใช่ค่ะแล้วเราจะมีผิวที่สุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ
ใครอยากผิวเด็กต้องคาซี่ซูเปอร์เซรั่มและครีมกันแดดนะครับผม
เราพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะใครที่ชอบก็ฝากคุณแม่กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ติดตามเราในตอนหน้าเนาะ
แล้วพบกันอีกในตอนหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ